สวัสดีทุกคน มื้อนี้เรามาพ้อกันที่คลินิกเสริมความงามนะคะ ยิ้มแฉ่งมาเลย มื้อนี้เพิ่นสิได้เสียตังค์ว่าซั้น เกิดเป็นหญิงจงอย่าหยุดสวย ตอนนี้ก็รอให้พี่พยาบาลมาทายาชาให้ ที่จะทำวันนี้ก็เติมริ้วรอยนะคะ ริ้วรอยเริ่มมา ทุกคนไม่ต้องหวังนะว่าจะถ่ายรูปให้ดูตอนทำ ลำพังให้ลืมตาดูเข็มก็ลำบากมาก ตัวที่เราจะทำก็คือตัวนี้นะคะ ทำแบบเหมานะคะ ทั่วหน้า ความจริงของ Noukan แล้วอะจริงๆอะทำเยอะกว่านั้นนะคะ เข็มเยอะมากเต็มหน้าเลย ไม่ต้องทึ่งนะคะ เพราะตัว Noukan เองก็ตกใจว่าทำไมถึงทำได้ กลับบ้านแบบเอเลี่ยนเลยตะปุกตะปัก ได้ยินเสียงส่วนมากชอบพูดว่าเจ็บเหมือนมดกัด แสดงว่าเจ้านี่บ่เคยถืกมดกัดแน่นอน ตอนนี้เราก็นั่ง MRT มาลงที่ยูเนี่ยนมอลล์นะคะ เพราะว่าอยากกินของเปรี้ยวๆดองๆอีกแล้ว ไม่ควรทำตามนะคะ หลังจากศัลยกรรมฉีดยาแล้วห้ามกินของหมักของดองส้มตำส้มตำอาหารทะเลนะคะ แต่ตัว Noukan เองไม่เคยแพ้นะคะ ชนะตลอดค่ะ มายูเนี่ยนมอลล์ก็เลยลองมากินส้มตำที่คิวนานๆคนเยอะๆหน้ายูเนี่ยน แล้วนี่ก็คิวนานจริง ซื้อของหวานมานั่งกินรอเลย คิวเหมือนจะคนไม่เยอะนะคะ แต่คิวนานมาก นั่งดูลูกชายแกดีจังเลยช่วยแม่ทำมาหากิน ร้านแกเปิดบ่าย 4 โมงนะคะ ปิดประมาณ 4 ทุ่ม ปิดดึกมาก แล้วก็มีแกร็บด้วยนะ ใครไม่อยากยืนรอคิวนานก็สั่งแกร็บเข้ามากินได้เลย ตอนนี้ Noukan ก็มาถึงห้องแล้วนะคะ จะลองแกะเปิดดูว่ารสชาติเป็นยังไง ที่ Noukan สั่งมานะคะ ก็จะเป็นตำป่านะคะ แล้วก็ตำกล้วย เพราะว่าไม่ได้กินนานแล้ว ตำกล้วยหากินยากมาก ตำป่าข้างในแกก็จะให้ผักมาด้วยนะคะ แล้วก็ขนมจีน ผักนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็น ผักทานตะวันไหมอ่ะ Noukan ซื้อไก่ย่างร้านข้างๆมาด้วยนะคะ เป็นกึ๋นไก่แล้วก็เนื้อนะคะ แล้วก็ตามภาษาคนชอบกินผักนะคะ มีหน่อไม้ฝรั่งในตู้เย็นนะคะ ก็เอามากินแล้วก็ล้างมะเขือเทศมากินกับ แล้วก็มีผักชะอมลวกนะคะ ที่อยู่ในตู้เย็นมันเข้ากันมากๆเลย ในตู้เย็นไม่เคยขาดผักนะคะ และนี่ก็ลวกกุ้งเข้ามาเพิ่มอีก ใส่เพิ่มไปเลยจ้ะ อะไรที่หมอห้ามกินทุกอย่าง ไม่ใช่ไม่ฟังนะคะ คุณหมอ แต่บ่ทำตามซื่อๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันมีอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วทุกคน มันไม่มีอะไรแก้เผ็ด กินนิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอก อย่างมากก็เสียตังค์ 30,000 ไปถิ่มซื่อๆ พู้นแล้ว และตำกล้วยที่สั่งมาก็คือสั่งพิเศษด้วยนะ ไม่ได้สั่งธรรมดา ไม่รู้อร่อยไม่อร่อย พิเศษไว้ก่อน ตอนแรกที่สั่งพิเศษเพราะว่าคิดว่าพี่ก็จะใส่มะยม ตำใส่มะยมด้วยมันจะอร่อยมาก แต่ก็ซิมเบิ่งก่อน เผื่ออร่อยอีกแบบนึงนะคะ รวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน พู้นแล้ว สงสัยจะเมายาชา หน้าเริ่มไม่บวมแล้ว แต่ว่าตึงๆ อยู่ ไม่ได้ถ่ายรูปตอนที่หมอแทงเข็มเข้าไป ยุบแล้ว ไม่มีตะปุบตะปับ ตอนแรกเหมือนเอเลี่ยนเลย ตอนนี้ยังตึงๆ แก้มอยู่นะคะ หิว อันนี้ตำกล้วยหากินยากมาก ประเด็นแล้วอยากกินตำกล้วยมากกว่า ลืมซื้อผักกะแยง ซื้อผักกะแยงมากินกับข้าวกัน คนบ้านนอกบอกว่ากินตำกล้วยไม่สำลักแล้วคนนั้นเป็นปอบ เราสำลักก็คือผ่าน ยิ้มมากไม่ได้เจ็บ อร่อย อร่อยแบบว่า อร่อย แต่ไม่ถึงกับแบบว่า กับว้าวอะ น่าจะเป็นที่ปลาร้า ปลาร้าเขาจะเป็นปลาร้าสีดำ ถ้าคนไม่รู้จัก เดี๋ยวขอชิมเต็มๆ ไม่เคยกินแต่กล้าสั่งพิเศษ คนเรามันจะมีอร่อยคนละแบบเนาะ แต่ส่วนตัวแล้ว ไม่ถึงกับว้าวค่ะ ที่ว่าเรารอคิวนานๆ น่ะ มันก็เหมือนร้านป้าที่ไม่ แกขายดี แต่ว่าไม่ถึงกับคิวยาวขนาดนั้นเหมือนร้านป้า คือหาไม่ได้ยาก ไม่ได้กินยากขนาดนั้นนะ ส่วนตัวแล้วชอบปลาร้าสีดำใช่ไหม มันจะมีปลาร้าหลายแบบนะคะ ปลาร้าสีดำก็คือมันดำเลย เหมือนเขาจะผสมน้ำปูหรือน้ำอะไรสักอย่าง มันจะเป็นปลาร้าปรุงเนาะ จะสูตรใครสูตรมัน แต่อันนี้จะเหมือนปลาร้าสีดำ แต่ถ้าคนอีสาน คนบ้านเฮาก็สิแบบว่า คนบ้านนอกเนาะ จะกินแบบ ปลาร้าแบบกลิ่นแรงๆ ปลาร้าแบบบ้านนอก ปลาร้าแบบ มันจะมีสีน้ำตาล มีสีดำเข้มดำอ่อนนะ น้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อน แล้วกลิ่นมันจะหอม แต่อันเนี้ย ไม่ถึงกับเหม็น แต่ไม่ถึงกับหอม แบบว่ากินได้กลิ่นหอมอะ บางคนชอบกินส้มตำใช่ไหมคะ จะได้กลิ่นส้มตำแล้วกลิ่นปลาร้าเนี่ย จะรู้เลยว่า อุ๊ย ส้มตำอร่อย แต่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนปลาร้าปรุงสูตรของแกเองละมั้ง ก็อีกแบบนึงอะ อร่อยอีกแบบนึง แต่ส่วนตัวแล้วชอบอีกแบบนึง ปลาร้าที่มันหอมๆ มันจะออกสีน้ำตาล แบบปลาร้าแบบ เหมือนเราทำเองอะ ไม่ใช่ปลาร้า มาต้มซื้อตลาดแล้วต้มปรุง ปลาร้าแบบบ้านนอกอะ
ปลาแดกต่อนนั่นแหมสู
หน่อไม้ฝรั่งสด ตำกล้วยถ้าตำแต่มะยมจะ อร่อยมาก มันจะตัดกัน กล้วยมันจะเฟื่อน กับมะยมใส่แบบความเปรี้ยวมัน ได้กันเลย แต่แบบนั้นหากินยาก ที่ตำกล้วยแล้วใส่มะยมอะ แต่อันนี้ก็เหมือนทั่วไป ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ แต่พูดถึงหมายถึง มันไม่ถึงกับว้าวที่เรายืนรอคิวนานๆอะ แต่ความอร่อยก็แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่คนอีสานคนบ้านนอกคนบ้านเฮา จะรู้เลยแบบนี้ ยังไม่ถึงเครื่องเท่าไหร่
รสชาติจะแบบกินได้ทุกภาค
ล่าสุดที่ไปกินที่แพร่ ไปกินที่เด่นชัยที่พี่สาวพาไปกิน อันนั้นอร่อยมากเลยนะ ถึงเครื่องถึงขิง อร่อยอะ อร่อยแบบ พี่ชายซดน้ำปลาร้าเลยอะ
สั่งพิเศษเพราะว่าอยากกิน เราคิดว่าจะมีมะยมใส่มะยมด้วยแต่ไม่ได้ใส่ แต่ความเปรี้ยวยังไม่ถึง หน่อไม้ลาวกับหน่อไม้ฝรั่งเจอกัน ชะอมลวกเข้ากันมาก เผ็ด คลิปนี้มาแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ